สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยโลกวันนี้ รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมของโลกความมั่นคงและยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ วันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในข่าวใหญ่ที่กำลังสะเทือนวงการทหารอาเซียน เมื่อจีนมอบเรือรบ Type ศูนย์ห้าหก ซี ให้กับกัมพูชา ซึ่งหลายฝ่ายมองว่านี่อาจไม่ใช่แค่ของขวัญ แต่เป็นสัญลักษณ์ทางยุทธศาสตร์ที่มีผลต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคโดยตรง
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะกัมพูชานับเป็นพันธมิตรที่จีนให้ความสำคัญมานาน โดยเฉพาะในช่วงหลังที่ความสัมพันธ์กับตะวันตกของกัมพูชาเริ่มห่างเหิน จีนจึงเข้ามาเติมเต็มทั้งด้านเศรษฐกิจ การลงทุน และที่สำคัญคือด้านการทหาร การมอบเรือรบ Type ศูนย์ห้าหก ซี ครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่คือการส่งสัญญาณถึงประเทศรอบข้าง โดยเฉพาะประเทศไทย
จุดเริ่มต้นของโครงการ Type ศูนย์ห้าหก ก่อนอื่นเราต้องย้อนกลับไปดูที่มาของเรือรุ่นนี้กันก่อนครับ Type ศูนย์ห้าหก หรือที่รู้จักกันในชื่อ เจียงดาว Class Corvette เป็นเรือรบขนาดกลางที่จีนออกแบบและสร้างขึ้นเองเพื่อทดแทนเรือรุ่นเก่าที่ใช้งานมานานในกองทัพเรือ พี แอล เอ Navy
จีนเริ่มพัฒนาเรือรุ่นนี้ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบ โดยมีเป้าหมายให้เป็นเรือรบอเนกประสงค์สำหรับภารกิจชายฝั่ง สามารถลาดตระเวน ป้องกันน่านน้ำ ต่อต้านเรือผิวน้ำ และเฝ้าระวังเรือดำน้ำได้ในระดับหนึ่ง ถือเป็นเรือที่เหมาะกับสงครามความเข้มต่ำ หรือ low intensity conflict เช่นการคุ้มกันเขตเศรษฐกิจพิเศษ การปราบโจรสลัด และการลาดตระเวนในทะเลจีนใต้ สเปคและสมรรถนะพื้นฐานของ Type ศูนย์ห้าหก ซี
ถ้าพูดถึงเรือรบ เรือ Type ศูนย์ห้าหก ซี ติดตั้งอาวุธครบถ้วนสำหรับการรบเบื้องต้น อาวุธหลักคือปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร เอช พี เจ ยี่สิบหก ใช้สำหรับโจมตีเป้าหมายผิวน้ำหรือยิงสนับสนุนการขึ้นฝั่ง
นอกจากนี้ยังมีปืนกลอัตโนมัติ สามสิบ มิลลิเมตรจำนวน สอง กระบอก พร้อมระบบควบคุมการยิงแบบอิเล็กทรอนิกส์ สามารถสังหารเป้าหมายความเร็วสูง เช่น เรือเร็วหรือโดรนได้ ส่วนขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำใช้ วาย เจ แปดสิบสาม หรือ ซี แปดศูนย์สาม มีพิสัยยิงสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร
และยังไม่หมดนะครับ เรือยังมีระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอฟ แอล สามพัน เอ็น เอช คิว สิบ ซึ่งเป็นขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะสั้นแบบยิงขึ้นจากแท่น แปด ช่อง คล้ายระบบแรมของสหรัฐ ช่วยป้องกันเรือจากขีปนาวุธต่อต้านเรือหรือเครื่องบินโจมตีได้ในระยะใกล้
ส่วนระบบตรวจจับนั้นใช้เรดาร์แบบ Type สามร้อยหกสิบ Search Radar ทำงานร่วมกับ แอล อาร์ หกร้อยหกสิบหก Flight Control Radar และเรดาร์ควบคุมปืน Type สามสี่เจ็ด จี ทั้งหมดเชื่อมเข้ากับระบบบัญชาการรบกลาง แซด เค เจ ห้า Combat Management System ซึ่งเป็นสมองของเรือในการประมวลผลข้อมูลจากเรดาร์ เซ็นเซอร์ และระบบอาวุธทั้งหมด
ความแตกต่างระหว่าง Type ศูนย์ห้าหก และ Type ศูนย์ห้าหก ซี แต่ที่น่าสนใจคือ Type ศูนย์ห้าหก ซี ไม่ใช่รุ่นมาตรฐานนะครับ เพราะเรือ Type ศูนย์ห้าหก แบ่งได้เป็นหลายรุ่นย่อยเช่น Type ศูนย์ห้าหก พื้นฐาน Type ศูนย์ห้าหก เอ รุ่นต่อต้านเรือดำน้ำ และ Type ศูนย์ห้าหก ซี ที่มีการปรับแต่งเพื่อส่งออกให้ต่างประเทศ
รุ่นที่จีนมอบให้กัมพูชาคาดว่าเป็น Type ศูนย์ห้าหก ซี ที่ปรับลดบางระบบ เช่นอาจไม่มีโซน่าลากท้าย หรือตัดระบบต่อต้านเรือดำน้ำบางส่วนออกเพื่อให้เหมาะกับภารกิจชายฝั่ง รวมถึงลดต้นทุนและความซับซ้อนในการบำรุงรักษา
ถึงอย่างนั้น ตัวเรือก็ยังถือว่าครบเครื่องสำหรับการลาดตระเวนชายฝั่ง และมีอำนาจการยิงที่เหนือกว่าเรือรุ่นเก่าของกัมพูชาแบบเทียบไม่ติดนะครับ เพราะก่อนหน้านี้กัมพูชามีเพียงเรือตระเวนชายฝั่งขนาดเล็กที่มีอาวุธเพียงปืนกล ไม่สามารถต่อกรกับเรือรบจริงได้เลย
มุมมองยุทธศาสตร์ของจีน จีนไม่ได้แค่ส่งเรือให้เปล่าค่ะ แต่ยังใช้โอกาสนี้ขยายอิทธิพลทางการทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในอ่าวไทย ซึ่งเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญมาก
หลายฝ่ายมองว่าการมอบเรือรบ Type ศูนย์ ห้า หก สี่ ให้กับกัมพูชา คือการส่งหูและตาของจีนเข้ามาใกล้ประเทศไทยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจีนเข้ามาช่วยพัฒนาฐานทัพเรือเรียม ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของกัมพูชาติดทะเลอ่าวไทย นั่นหมายถึงว่าเรือ Type ศูนย์ ห้า หก สี่ จะประจำการอยู่ห่างจากชายฝั่งไทยเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตรเท่านั้น
สื่อต่างประเทศหลายสำนัก อย่างเช่น Reuters และ The Diplomat ต่างรายงานตรงกันว่าฐานทัพเรือเรียม อาจกลายเป็นฐานทัพจีนรังแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งหากเป็นจริงนั่นหมายถึงจีนสามารถใช้เรือรบลำนี้ ในการลาดตระเวนหรือเก็บข้อมูลทางยุทธศาสตร์ในอ่าวไทยได้โดยตรง กำลังทางเรือของกัมพูชาก่อนและหลังได้รับ Type ศูนย์ ห้า หก สี่ ก่อนหน้านี้กำลังทางเรือของกัมพูชาอยู่ในระดับค่อนข้างจำกัด มีเรือตรวจการชายฝั่งขนาดเล็กหลายลำที่ได้รับจากประเทศต่างๆ แต่ขาดเรือที่มีระบบเรดาร์หรือขีปนาวุธแบบจริงจัง
ดังนั้นการได้รับเรือ Type ศูนย์ ห้า หก สี่ จากจีนนับเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ เพราะเป็นครั้งแรกที่กัมพูชามีเรือรบที่มีขีปนาวุธต่อต้านเรือและระบบป้องกันภัยทางอากาศในระดับมาตรฐานเรือรบสมัยใหม่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าการมีเรือไม่ได้หมายถึงว่าจะใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะการฝึก การซ่อมบำรุง และการประสานระบบต่างๆ ล้วนต้องใช้เวลาและความชำนาญสูง จีนเองคงต้องส่งเจ้าหน้าที่ หรือที่ปรึกษาทางการทหารเข้ามาช่วยดูแลในช่วงแรก
มุมมองของประเทศรอบข้าง ประเทศไทยเองก็จับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ แม้จะยังไม่มีการแสดงท่าทีอย่างเป็นทางการจากกระทรวงกลาโหม แต่สื่อไทยและผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงหลายราย ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นว่า นี่คือการเปลี่ยนแปลงสมดุลพลังในอ่าวไทย
เพราะก่อนหน้านี้กัมพูชามีกำลังทางเรือที่แทบจะเทียบไทยไม่ได้เลย แต่เมื่อมี Type ศูนย์ ห้า หก สี่ เข้ามา แม้จะยังไม่เท่ากัน แต่ก็สร้างสัญญาณเตือนให้ไทยต้องเตรียมพร้อมในระยะยาว โดยเฉพาะในด้านการป้องกันน่านน้ำและการลาดตระเวนทางทะเล
ผลกระทบต่อภูมิภาคและการตอบสนองของไทย การมอบเรือรบครั้งนี้ไม่ได้มีผลเฉพาะสองประเทศเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อสมดุลทางทะเลในอาเซียนด้วย เพราะทำให้จีนมีจุดยุทธศาสตร์ใหม่ ที่สามารถมองเห็นทั้งอ่าวไทยและเส้นทางเดินเรือสำคัญ ที่เชื่อมต่อสู่ทะเลอันดามัน
ในขณะที่ไทยเองก็มีเรือรบที่เหนือกว่าในหลายด้าน ทั้งเรือฟริเกตสมรรถนะสูงอย่างเรือหลวงตากสินและเรือหลวงนเรศวร รวมถึงเรือตรวจการไกลฝั่งรุ่นใหม่อย่างเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ซึ่งมีขีดความสามารถสูงกว่า Type ศูนย์ ห้า หก สี่ อย่างชัดเจน แต่ถึงอย่างนั้นไทยก็ต้องเฝ้าระวังการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ เพราะในโลกความมั่นคง การเคลื่อนไหวแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจสร้างผลใหญ่ได้ในอนาคต
สรุปได้ว่า การที่จีนมอบเรือรบ Type ศูนย์ ห้า หก C ให้กับกัมพูชาไม่ใช่แค่การช่วยเหลือ แต่เป็นเกมยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อน จีนได้ทั้งสร้างพันธมิตรและวางหมากทางการทหารในจุดที่ใกล้ประเทศไทยมากที่สุด
และในตอนต่อไป เราจะพาไปเจาะลึกกันว่าเรือ Type ศูนย์ห้าหก C มีศักยภาพแท้จริงแค่ไหนในการรบ ระบบขีปนาวุธ โซนาร์และอาวุธทั้งหมดทำงานอย่างไร รวมถึงเราจะนำมาเปรียบเทียบตรงกับเรือรบของไทยว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์จริง ใครจะได้เปรียบในสนามรบทางทะเลอ่าวไทย
เราได้พูดถึงที่มาของเรือรบ Type ศูนย์ห้าหก C และความหมายทางยุทธศาสตร์ของการที่จีนมอบเรือลำนี้ให้กัมพูชา ในบทนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกภายในตัวเรือ ว่าจริง ๆ แล้วมันมีระบบอะไรซ่อนอยู่ และเมื่อเทียบกับเรือรบของไทย เช่น เรือหลวงนเรศวร หรือเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ผลลัพธ์จะออกมาอย่างไร ระบบขีปนาวุธ วาย เจ แปดสิบสาม หัวใจหลักของการโจมตีระยะไกล
เริ่มกันที่อาวุธสำคัญที่สุดของเรือลำนี้ นั่นคือ ขีปนาวุธ วาย เจ แปดสิบสาม หรือชื่อส่งออกว่า ซี แปดศูนย์สาม ถือเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำที่ทรงพลังของจีน ติดตั้งอยู่ในแท่นยิงสี่ช่องทางด้านกลางเรือ
วาย เจ แปดสิบสาม มีพิสัยยิงสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย กิโลเมตร ทำความเร็วได้มัค ศูนย์จุดเก้า หรือเกือบเสียง ใช้ระบบนำวิถีผสมระหว่าง ไอ เอ็น เอส กับ Active Radar Seeker ในระยะสุดท้าย สามารถบินในระดับต่ำเพียง ห้าถึงเจ็ด เมตรเหนือผิวน้ำแบบ Sea Skimming เพื่อลดโอกาสถูกตรวจจับ และหัวรบหนักกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม เพียงลูกเดียวก็สามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อเรือฟริเกตขนาด สองพัน ถึง สามพัน ตันได้
แม้พลังจะดูน่ากลัว แต่ต้องย้ำว่า วาย เจ แปดสิบสาม เป็นระบบรุ่นเก่ากว่าขีปนาวุธสมัยใหม่ของไทยหลายรุ่น เพราะเรือฟริเกตไทย เช่น เรือหลวงนเรศวร และเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ ติดตั้งฮาพูนบล็อก สอง จากสหรัฐ ซึ่งมีพิสัยยิงไกลกว่า สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร และมีระบบ จี พี เอส Guidance แม่นยำกว่ามาก
ดังนั้นในเชิงเทคนิค วาย เจ แปดสิบสาม ยังตามหลังฮาพูนเล็กน้อย แต่สิ่งที่ทำให้จีนยังเลือกใช้คือความเสถียรและราคาถูก สำหรับประเทศเล็กอย่างกัมพูชา มันคือทางเลือกที่สมเหตุสมผล ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอฟ แอล สามพัน เอ็น โล่ระยะประชิดของเรือรบ
ส่วนระบบป้องกันภัยทางอากาศ Type ศูนย์ห้าหก C ติดตั้ง เอฟ แอล สามพัน เอ็น หรือที่เรียกกันว่า เอช คิว สิบ เป็นขีปนาวุธ Short Range Air Defense ยิงจากแท่นยิง แปด ช่องทางบริเวณท้ายเรือ พิสัยยิงประมาณ เก้า กิโลเมตร ใช้ระบบนำวิถีอินฟราเรดและ Passive Radar Seeker
พูดง่ายๆก็คือมันเป็นระบบที่ใช้ป้องกันตัวเรือในระยะใกล้ เวลามีขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามพุ่งเข้ามา เอฟ แอล สามพัน เอ็น จะยิงสกัดแบบอัตโนมัติ คล้ายกับระบบ RAM หรือ ซี แรม ของสหรัฐ เพียงแต่ระยะยิงสั้นกว่า
จุดเด่นของระบบนี้คือตอบสนองเร็ว แต่ข้อเสียคือ ถ้าเจอการโจมตีแบบหลายลูกพร้อมกัน หรือจากระยะไกลเกินกว่า สิบ กิโลเมตร มันไม่สามารถรับมือได้ทั้งหมด ตรงนี้เองที่ทำให้ Type ศูนย์ ห้าหก ซี ยังต้องพึ่งการคุ้มกันจากฝูงเรืออื่น หรือเครื่องบินขับไล่
ปืนใหญ่แฮนใน ที เอส สิบสอง มิลลิเมตร และปืนกล สามสิบ มิลลิเมตร เครื่องมือรบระยะใกล้
ด้านหน้าเรือคือปืนใหญ่ เอช พี เจ ยี่สิบหก ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร พัฒนาแบบเดียวกับปืน เอ เค หนึ่งเจ็ดหก ของรัสเซีย ยิงได้ไกลสุด สิบห้า กิโลเมตร ใช้ยิงได้ทั้งเป้าหมายทางผิวน้ำและอากาศ สามารถยิงได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นัดต่อนาที
ส่วนปืนกล สามสิบ มิลลิเมตรจำนวน สอง กระบอก ติดตั้งด้านข้าง ใช้ยิงเรือเร็ว โดรนหรือเฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำ ควบคุมด้วยระบบ Fire Control Radar แบบอัตโนมัติ ซึ่งถือว่าทันสมัยกว่าเรือรุ่นเก่าของกัมพูชาทุกลำ เรดาร์และโซนาร์ตาและหูของเรือ
เรือ Type ศูนย์ ห้า หก ซี ติดตั้งเรดาร์ Type สามร้อยหกสิบ แบบ สาม ดี สามารถตรวจจับได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทำงานร่วมกับเรดาร์ควบคุมการยิง แอล อาร์ หกสิบหก และระบบ แซด เค เจ ห้า ซี เอ็ม เอส ซึ่งเป็นสมองกลางในการประมวลผล สามารถติดตามเป้าหมายพร้อมกันได้มากกว่า ยี่สิบ เป้าหมายในเวลาเดียวกัน
แต่ในด้านการตรวจจับใต้น้ำ Type ศูนย์ ห้า หก ซี อาจไม่มี Towed Array Sonar เหมือนรุ่น ศูนย์ ห้า หก เอ จึงมีข้อจำกัดในการตรวจหาเรือดำน้ำในทะเลลึก ขณะที่เรือฟริเกตของไทยอย่างเรือหลวงตากสิน และเรือหลวงนเรศวร มีทั้ง Hull Mounted Sonar และ Towed Array Sonar ครบชุด
ดังนั้นในสงครามใต้น้ำ Type ศูนย์ ห้า หก ซี ถือว่ายังเสียเปรียบชัดเจน แต่ถ้าเป็นการรบ Surface Engagement ใกล้ฝั่ง มันสามารถโต้ตอบได้ดีและมีความคล่องตัวสูง
เปรียบเทียบตรงกับเรือรบหลักของไทย
งั้นเรามาดูกันชัดๆ ค่ะว่า ถ้า Type ศูนย์ ห้า หก ซี ต้องเผชิญหน้ากับเรือรบของไทย ผลลัพธ์จะออกมาแบบไหน
เริ่มจากเรือหลวงนเรศวรและเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ของไทย ทั้งสองลำเป็นฟริเกตสมรรถนะสูง ขนาด สามพัน ตัน ติดตั้งขีปนาวุธฮาพูนบล็อก สอง ที่ยิงได้ไกล สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร มีระบบเรดาร์ Smart S และระบบ Command Combat System ที่ซับซ้อนกว่า แถมยังมีระบบป้องกันอากาศยาน อี เอส เอส เอ็ม ที่พิสัยยิงไกลถึง ห้าสิบ กิโลเมตร
ส่วนเรือ Type ศูนย์ ห้า หก ซี ของกัมพูชา แม้จะคล่องตัว แต่พิสัยเรดาร์สั้นกว่า และไม่มีขีปนาวุธระยะไกลหรือระบบป้องกันชั้นกลาง ทำให้ถ้าเจอกันในทะเลเปิด ไทยจะสามารถตรวจพบและล็อกเป้าหมายได้ก่อน และมีโอกาสยิงก่อนในระยะที่ Type ศูนย์ ห้า หก ซี ยังไม่สามารถโต้ตอบได้
แต่หากสถานการณ์อยู่ในพื้นที่ชายฝั่งหรืออ่าวแคบ Type ศูนย์ ห้า หก ซี จะได้เปรียบเรื่องความเร็วและพื้นที่รับเรดาร์ สามารถซุ่มยิงแล้วถอยหนีได้ง่าย ซึ่งตรงนี้คือยุทธวิธีที่กัมพูชาน่าจะใช้มากที่สุด
เปรียบเทียบกับเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์
อีกลำหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ เรือตรวจการไกลฝั่งรุ่นใหม่ของไทย แม้จะมีขนาดใกล้ พันเก้าร้อย ตัน แต่เป็นเรือที่ติดระบบควบคุมการยิงและเรดาร์ทันสมัยมาก พร้อมระบบอาวุธที่สามารถติดตั้งฮาพูนหรือ Exocet ให้ในอนาคต
เมื่อเทียบกันตรงๆ เรือ Type ศูนย์ ห้า หก ซี จะได้เปรียบในแง่ความคล่องตัวและขนาดที่เล็กกว่า แต่ในด้านเทคโนโลยี ระบบเรดาร์ และการประสานกับฝูงบิน ไทยมีความเหนือกว่าแน่นอน และที่สำคัญลูกเรือไทยมีประสบการณ์การฝึกและซ้อมรบกับต่างประเทศอยู่เสมอ ส่วนของกัมพูชายังขาดการฝึกในระดับนานาชาติ
การฝึกและขีดความสามารถของลูกเรือ
นี้คืออีกปัจจัยที่หลายคนมองข้ามค่ะ เพราะเรือรบจะมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อ คนบนเรือมีความชำนาญ เรือ Type ศูนย์ ห้า หก ซี อาจมีระบบอัตโนมัติ แต่ต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ปี ให้ลูกเรือกัมพูชาเข้าใจระบบทั้งหมด
จีนอาจส่งครูฝึกและเจ้าหน้าที่เทคนิคเข้ามาช่วยในช่วงแรก แต่ในระยะยาว ความสามารถของเรือลำนี้จะขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษา หากชิ้นส่วนหรือระบบใดชำรุด ต้องพึ่งจีนทั้งหมด ซึ่งนั้นหมายถึง เรือจะเป็นอาวุธที่จีนควบคุมได้ทางอ้อม
นั่นจึงทำให้ไทยเองต้องจับตาไม่เพียงแต่เรือลำนี้ แต่รวมถึงเจ้าหน้าที่จีนที่จะมาประจำในฐานเรือกัมพูชาด้วย
มุมมองนักวิเคราะห์ต่างชาติ
The Diplomat และ Reuters รายงานว่า เรือ Type ศูนย์ ห้า หก ซี ที่ส่งให้กัมพูชา อาจไม่ได้มีระบบครบชุดเหมือนของกองทัพเรือจีน บางระบบอาจเป็นเพียง dummy system หรือระบบจำกัดการทำงาน เพื่อให้ใช้ได้เฉพาะในภารกิจป้องกันชายฝั่งเท่านั้น
นั่นหมายถึงว่า แม้เรือจะดูทรงพลัง แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ จีนยังถือกุญแจไว้ในมือ เพราะถ้าไม่มีการอัปเดตซอฟต์แวร์หรืออะไรจากจีน เรือลำนี้อาจกลายเป็นเพียงเรือตรวจการขนาดใหญ่เท่านั้น
ยุทธวิธีที่กัมพูชาอาจใช้
นักวิเคราะห์บางรายเชื่อว่ากัมพูชาอาจใช้ Type ศูนย์ ห้า หก ซี ในลักษณะเรือโจมตีเร็วและถอยเร็ว คือเข้าใกล้ในระยะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ปล่อยขีปนาวุธ วาย เจ แปดสิบสาม แล้วรีบถอนตัว เพื่อใช้ข้อได้เปรียบด้านความเร็วและขนาดเล็ก
แต่นั่นต้องอาศัยการควบคุมเป้าหมายจากภายนอก เช่นเรดาร์ชายฝั่ง หรือโดรนของจีน ซึ่งหากไม่มีข้อมูลจากภายนอก Type ศูนย์ ห้า หก ซี จะมีขีดจำกัดในการตรวจจับเป้าหมายระยะไกลมาก
ตรงนี้เองที่ทำให้หลายฝ่ายมองว่า การมอบเรือให้กัมพูชาคือการเปิดประตูให้จีนเข้ามา มีระบบสอดแนมในอ่าวไทย เพราะเครื่องนี้สามารถส่งข้อมูลกลับไปยังบาถีคัมบาสเรียม ซึ่งเชื่อมโยงกับระบบสื่อสารของจีนได้โดยตรง
ภาพรวมเมื่อเทียบเชิงยุทธศาสตร์
หากมองภาพรวม เรือ Type ศูนย์ ห้า หก ซี คือเรือรบระดับ Corvette Class ในขณะที่เรือไทยส่วนใหญ่คือ Frigate Class ดังนั้นขีดความสามารถในการรบ ระยะยิง ระบบเรดาร์ และป้องกันอากาศยาน ไทยยังคงเหนือกว่า
แต่สิ่งที่น่ากังวลคือ เรือลำนี้สามารถสร้างความท้าทายใหม่ให้กองทัพเรือไทย เพราะไทยต้องเพิ่มการเฝ้าระวังทางเรดาร์ในอ่าวไทยตอนล่าง รวมถึงเพิ่มการลาดตระเวนของเรือตรวจการและเครื่องบินดอร์เนีย สองสองแปด ที่ใช้สอดแนมทางทะเล
เสียงจากผู้เชี่ยวชาญไทย
อดีตนายทหารเรือไทยบางรายให้ความเห็นว่า Type ศูนย์ ห้า หก ซี เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของกัมพูชา แต่ยังไม่ถึงขั้นคุกคามไทย เพราะไทยมีทั้งระบบเรดาร์ ฐานเรือและเรือดำน้ำในอนาคตที่สามารถโต้ตอบได้
แต่ก็น่าสังเกตว่าจีนอาจไม่หยุดเพียงแค่ลำนี้ ในอนาคตอาจมีการเพิ่มหรืออัปเกรดระบบใหม่ให้ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นไทยก็ต้องปรับยุทธศาสตร์ให้ทัน
สรุปแล้ว Type ศูนย์ ห้า หก ซี คือเรือรบที่มีศักยภาพระดับกลาง สามารถป้องกันชายฝั่งและโจมตีระยะใกล้ได้ดี แต่เมื่อเทียบกับเรือรบหลักของไทยยังเสียเปรียบในแทบทุกมิติ ทั้งอาวุธ เรดาร์ และการฝึก
อย่างไรก็ตามมันเป็นหมากสำคัญที่จีนใช้ปักธงในอ่าวไทย ผ่านกัมพูชา เพราะทุกครั้งที่ Type ศูนย์ ห้า หก ซี ออกปฏิบัติการ ข้อมูลจากเรดาร์ของมันอาจถูกส่งกลับไปยังระบบของจีนได้โดยตรง
ในบทต่อไปของคุยโลกวันนี้ เราจะพาคุณไปอนิจจารผลกระทบระยะยาว ว่าการที่จีนมอบเรือลำนี้ให้กัมพูชา จะเปลี่ยนแปลงสมดุลทางการทหารในอาเซียนอย่างไร และไทยควรรับมือแบบไหน เพื่อคงความมั่นคงในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
หลังจากที่เราได้เจาะลึกระบบการรบของเรือ Type ศูนย์ ห้า หก ซี กันไปแล้วในบทที่ สอง ในบทสุดท้ายนี้ เราจะมาวิเคราะห์กันให้ลึกขึ้นว่า การที่จีนมอบเรือลำนี้ให้กับกัมพูชา ส่งผลต่อสมดุลทางทหารในอาเซียนอย่างไร และประเทศไทยควรรับมือกับสถานการณ์ใหม่นี้อย่างไร เพื่อรักษาความมั่นคงในภูมิภาค บทบาทใหม่ของกัมพูชาในสมรภูมิอ่าวไทย
ก่อนหน้านี้กัมพูชามาถูกมองว่าไม่มีกำลังทางเรือที่น่ากลัวนัก เพราะส่วนใหญ่มีเพียงเรือลาดตระเวนขนาดเล็ก และเรือขนส่งเท่านั้น แต่เมื่อได้รับ Type ศูนย์ ห้า หก ซี จากจีน ภาพลักษณ์ของกองทัพเรือเขมรก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงค่ะ
จากประเทศที่เคยไม่มีเรือรบที่ติดขีปนาวุธ ตอนนี้กัมพูชากลายเป็นประเทศแรกในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำแม่โขง ที่มีเรือรบขีปนาวุธสมัยใหม่ นั่นทำให้สมดุลพลังทางทะเลในอ่าวไทยเริ่มขยับ แม้จะยังห่างชั้นจากไทยและเวียดนาม แต่ก็สร้างแรงสะเทือนเชิงจิตวิทยาได้ไม่น้อย
จีนในบทบาทผู้อยู่เบื้องหลัง
ต้องยอมรับว่าผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้ไม่ใช่กัมพูชา แต่คือจีน เพราะการมอบเรือ Type ศูนย์ ห้า หก ซี ให้กัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงความช่วยเหลือ แต่เป็นการปักธงทางยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
จีนรู้ดีว่าอ่าวไทยเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญมาก เชื่อมต่อทั้งอ่าวเบงกอลและทะเลจีนใต้ หากจีนมีฐานเรือเรียมในกัมพูชา ก็จะสามารถเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของไทย มาเลเซีย และเวียดนามได้ทั้งหมด
และนี่คือเหตุผลที่หลายประเทศ รวมถึงสหรัฐและออสเตรเลีย ต่างแสดงความกังวล เพราะฐานเรือเรียมของกัมพูชา อาจกลายเป็นจุดตั้งต้นของการขยายอิทธิพลทางทหารของจีนในอาเซียน
การเฝ้าระวังและการสอดแนมในอ่าวไทย สิ่งที่น่ากลัวกว่าอาวุธคือข้อมูล เพราะเรือ Type ศูนย์ ห้า หก สี่ ทุกลำ มีระบบเรดาร์ โซนาร์และระบบสื่อสารที่สามารถเชื่อมโยงกลับไปยังเครือข่ายของจีนได้โดยตรง
ถ้าเรือเหล่านี้ออกลาดตระเวนในอ่าวไทยเป็นประจำ นั่นหมายความว่า จีนจะสามารถเก็บข้อมูลการเคลื่อนไหวของเรือไทยได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงพิกัดของฐานเรือ และการฝึกซ้อมของกองทัพเรือไทยในบางพื้นที่ นี่จึงไม่ใช่แค่การมอบเรือให้เพื่อนบ้าน แต่เป็นการขยายหูตาของจีนมาถึงใจกลางอ่าวไทย และเป็นสิ่งที่ไทยจำเป็นต้องเตรียมรับมืออย่างรอบคอบที่สุด
ผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในอาเซียน เมื่อมองในภาพกว้าง การมี Type ศูนย์ ห้า หก ซี ในกัมพูชาทำให้โครงสร้างทางทหารของอาเซียนเริ่มเปลี่ยน เพราะจีนสามารถมีพันธมิตรทางทะเลที่ติดอาวุธจีนโดยตรงในภูมิภาค
ขณะที่เวียดนามยังคงใช้อาวุธจากรัสเซีย ไทยใช้อาวุธผสมจากตะวันตกและจีน ส่วนฟิลิปปินส์เริ่มหันกลับไปพึ่งสหรัฐอีกครั้ง นั่นหมายถึงอาเซียนกำลังกลายเป็นสมรภูมิแข่งขันด้านเทคโนโลยีอาวุธ ที่แต่ละประเทศต่างเลือกข้างมหาอำนาจเพื่อสร้างความมั่นคงของตนเอง
และในสถานการณ์แบบนี้ ประเทศที่อยู่ตรงกลางอย่างไทยจำเป็นต้องรักษาสมดุลอย่างชาญฉลาดที่สุด
ความพร้อมของกองทัพเรือไทย ในปัจจุบันไทยมีเรือฟริเกต และเรือตรวจการไกลฝั่งรวมกันกว่า ยี่สิบ ลำ โดยเฉพาะเรือฟริเกตสมรรถนะสูงอย่างเรือหลวงนเรศวร เรือหลวงตากสิน และเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งติดตั้งระบบขีปนาวุธฮาพูน และระบบเรดาร์สมาร์ทเอสขั้นสูง เรียกว่าถ้ามองในภาพรวมไทยยังมีศักยภาพเหนือกว่ากัมพูชาหลายเท่า แต่สิ่งที่ไทยต้องไม่ประมาทคือยุทธศาสตร์ระยะยาวของจีน เพราะจีนอาจจะใช้กัมพูชาเป็นฐานทดสอบการเชื่อมต่อข้อมูลทางเรดาร์ในภูมิภาค ซึ่งหากสำเร็จอาจทำให้จีนมีระบบเฝ้าระวังครอบคลุมอ่าวไทยทั้งหมด
ยุทธศาสตร์ที่ไทยควรดำเนินการ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของไทยเสนอแนวทางรับมือไว้หลายข้อ ข้อแรกคือเพิ่มการลาดตระเวนทางทะเลอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้ชายแดนทางทะเลกับกัมพูชา ข้อ สอง คือพัฒนาระบบเรดาร์ชายฝั่งของไทย ให้ครอบคลุมตลอดแนวอ่าวไทย รวมถึงเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบของกองทัพอากาศและกองทัพบก เพื่อให้การตรวจจับภัยทางทะเลเป็นไปแบบเรียลไทม์ ข้อ สาม คือเสริมความร่วมมือกับประเทศพันธมิตร อย่างเช่นสหรัฐและญี่ปุ่น ในด้านเทคโนโลยีตรวจจับและตรวจซ้อมรบทางทะเล เพราะในโลกยุคใหม่ ความร่วมมือทางข้อมูลสำคัญกว่าจำนวนเรือ
และสุดท้ายคือสร้างความโปร่งใสกับเพื่อนบ้าน ผ่านการเจรจาทางทหาร และการซ้อมรบพหุภาคีในอ่าวไทย เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดและลดความตึงเครียด
เสียงจากวงการความมั่นคงของไทย มีนายทหารระดับสูงของไทยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า การมอบเรือ Type ศูนย์ ห้า หก สี่ ให้กัมพูชา ไม่ใช่เรื่องใหญ่มากในเชิงกำลังรบ แต่เป็นเรื่องใหญ่ในเชิงสัญลักษณ์ทางการเมือง เพราะมันแสดงให้เห็นว่ากัมพูชากำลังกลายเป็นจุดยึดโยงของจีนในภูมิภาค และหากปล่อยให้จีนเข้ามามีอิทธิพลมากเกินไป อาจทำให้ดุลอำนาจในอาเซียนเอียงข้างอย่างชัดเจน ดังนั้น ไทยต้องรักษาสมดุลให้ดี ไม่ใช่แค่ซื้ออาวุธเพิ่มเท่านั้น แต่ต้องพัฒนาระบบความร่วมมือ ความเข้าใจ และเทคโนโลยีไปพร้อมกัน
ภาพลักษณ์ของไทยในสายตานานาชาติ แม้หลายประเทศจะมองว่าไทยเป็นมหาอำนาจทางทะเลระดับกลางของภูมิภาค แต่ไทยเองต้องพิสูจน์ว่ามีทั้งความพร้อมทางทหาร และความเป็นผู้นำด้านความมั่นคงอาเซียน การเฝ้าระวัง Type ศูนย์ ห้า หก ซี ไม่ควรเป็นเรื่องของความกลัว แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจเกมยุทธศาสตร์ ถ้าไทยสามารถวิเคราะห์และวางแผนรับมือได้อย่างมีเหตุผล ก็จะไม่เพียงป้องกันประเทศ แต่ยังสร้างภาพลักษณ์ที่มั่นคงในเวทีโลก สรุปได้ว่าเรือ Type ศูนย์ ห้า หก ซี คือหมากตัวใหม่ที่จีนใช้วางไว้ในภูมิภาค มันอาจไม่ได้เปลี่ยนสมการทางทหารทันที แต่สร้างผลทางจิตวิทยาและข่าวกรองที่ลึกซึ้งในระยะยาว
สำหรับไทย สิ่งสำคัญไม่ใช่การตอบโต้ด้วยอาวุธ แต่เป็นการมองเห็นเกมใหญ่ของภูมิภาค และเดินหมากให้ฉลาดกว่า เพราะในยุคที่ข้อมูลคืออาวุธ การวางระบบที่แม่นยำ และการวิเคราะห์อย่างเฉียบคม คือสิ่งที่จะทำให้ไทยคงความได้เปรียบในสมรภูมิอ่าวไทยต่อไป
และนี่คือการวิเคราะห์เชิงลึกจากรายการ คุยโลกวันนี้ เกี่ยวกับเรือ Type ศูนย์ ห้า หก สี่ ที่จีนมอบให้กัมพูชา อาวุธที่อาจเปลี่ยนเกมทางยุทธศาสตร์ในอ่าวไทย
เราหวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับทั้งข้อมูล และมุมมองใหม่ และเห็นความสำคัญของการรักษาสมดุลระหว่างประเทศในภูมิภาคของเรา อย่าลืมกดติดตามรายการคุยโลกวันนี้ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและการวิเคราะห์โลกความมั่นคงที่คุณควรรู้
ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ